สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอนะครับ วันนี้เจออีกแล้วอาการไม่ส่ายนะครับ พัดลมฮาตาริแบบแขวน หน้า สิบแปด นิ้วนะครับ อาการไม่ส่ายลอง เช็คดูแล้วเป็นที่มอเตอร์นะครับ น่าจะเป็นที่มอเตอร์นะครับ เพราะว่า เฟืองพวกอะไรพวกนี้ก็ยังปกติอยู่นะครับ เฟืองไม่หักไม่แตกนะครับเนี่ยครับ เปิดติดนะครับ แต่ว่า มันไม่ส่ายนะครับ ดึง <coughs> ดึงสวิตช์ส่ายแล้วมันไม่ส่ายนะครับ เนี่ยครับ เงียบกริบนะครับ มันจะมีสองเส้นนะครับ อีกเส้นหนึ่งเป็น เอ่อ เอาไว้ อีกเส้นหนึ่งเอาไว้เปิดปิดนะครับ เปลี่ยนเบอร์นะครับ มันจะเป็นแบบวนนะครับ อีกเส้นหนึ่งจะเป็น เวลาดึงแล้วมันจะส่าย มันไม่ส่ายนะครับ ดึงแล้วเงียบ ดึงแล้วเงียบนะครับ มอเตอร์ไม่หมุนนะครับ มันจะมีมอเตอร์ส่ายอยู่ แต่มอเตอร์ไม่หมุนนะครับ ตัวนี้ผมลองเปิดฝาดูนะครับ ก็เนี่ยครับ มันจะมี มันจะมี สวิตช์ที่เปิดปิดส่ายนะครับ เปิดครั้ง หนึ่งก็จะส่าย อีกครั้งหนึ่งก็ไม่ส่ายตรงปลายหัวแหละตับปลาย ไขควงนะครับ ตัวนี้ผมลองใช้มิเตอร์จับดูนะครับ ใช้มิเตอร์เป็นเสียงปี๊บนะครับ ก็คือถ้า ดึงหนึ่งครั้งมิเตอร์จะดังนะครับ ดึงอีกครั้งมิเตอร์จะไม่ดังครับ สรุปว่าสวิตช์ไม่เสียนะครับ ก็น่าจะสันนิษฐานว่าเป็นที่มอเตอร์ ก็ต้องถอดมอเตอร์มานะครับ ก็ดูเบอร์นะครับ เอ เอ็ม เอช ทู นะครับ เอช สอง นะครับ สิบห้า สิบห้าจุดห้า ทับแปด ทับสิบแปด ทับสิบแปดจุดห้า ครับ ตัวนี้ก็ถอดออกมานะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ ก็จะมีเฟือง เฟืองพลาสติกนะครับ ที่สวมที่หัวมอเตอร์นะครับ เฟืองพลาสติก อันนี้ของแท้เป็นยี่ห้อฮาตาริเลยนะครับ รุ่น เอช ทู นะครับ H ฮ่องกง แล้วก็สองนะครับ ก็ ต้องไปหามาเปลี่ยนนะครับ เนี่ยครับ สิบห้าจุดห้า ทับสิบแปดจุดหก ตัวนี้ไปซื้อมาแล้วนะครับ ซื้อของใหม่มา แต่ก็จะเป็นของเทียบนะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ ของเทียบเนี่ย ถ้าดูในราคาใน Lazada เนี่ย มัน แค่เจ็ดสิบกว่าบาทเองนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับไม่เกินร้อยหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ที่ผมไปซื้อมาตามร้าน คือตามร้านขายอุปกรณ์ทั่วไปนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท อย่างแพง แต่ว่างานด่วนนะครับก็คือ มีคนเอามาให้ซ่อมก็ ไม่เป็นไรนะครับเจ้าของ เขาไม่ซีเรียสนะครับขอให้มันใช้ได้ ก็จะมีสายไฟสองเส้นนะครับสีขาวแดงเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้หัว หัวตรงนี้มันจะ หัวพลาสติกนะครับหัวตรงเฟืองนะครับมันจะถอดได้นะครับ เราแค่ดึง ดึงออกมาธรรมดานะครับ ถอดได้แต่ว่าไอ้ที่ยากคือ แกนมันนะครับ สลักนะครับถอดยากนะครับอันนี้ต้องใช้ กรรมวิธีหลายอย่างนะครับทั้งคีมดึงทั้งเอาค้อนตอกนะครับ ถึงจะออก นี่นะครับ ออกยากหน่อยนะครับอาจจะต้อง ใช้นี่นะครับใช้ค้อนทุบ เอาวางตะแคงตะแคงกับคีมนะครับแล้วก็เคาะออกแล้วก็เอาคีมดึงอีกทีหนึ่ง ออกยากนะครับเพราะว่ามัน เหมือนมันยังฟิตอยู่ เหมือนมันยังฟิตอยู่นะครับมันเก่าแล้ว ก็เดี๋ยวเอาไปใส่ เอาไปใส่อันใหม่นะครับ ใส่มอเตอร์ตัวใหม่แล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวลอง test ดู นี่นะครับ ก็ใส่ได้แล้วนะครับทุลักทุเลหน่อยนะครับก็ใช้คีม คีมดันเข้าไปนิดนึงก่อนนะครับแล้วก็ใช้ค้อนตอก ใช้ค้อนตอกแล้ว แต่ต้องหาอะไรมาลองนะครับลองลองแกนนะครับอย่าไปตีตรงๆนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวแกนข้างในเดี๋ยวข้างลูกปืนข้างในจะมีปัญหานะครับ ก็เอาลอกออกนะครับหาหาหาเหล็กหาคีม หาคีมมาลองนะครับลองแกนนะครับแล้วก็ลองแกนแบบนี้นะครับ แล้วก็ตอก ค่อยๆตอกนะครับใช้ค้อนเล็กๆค่อยๆตอก ก็ให้มันอยู่กึ่งกลางกึ่งกลางพอดีนะครับแต่เราก็จะเอา เอาเฟืองมาสวม เอาเฟืองมาสวม โอเค นะครับก็สวมแบบนี้นะครับแล้วก็เอาไปประกอบใส่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ต่อสายไฟ ครับ นี่เราก็ ถึงตอนนี้ก็ประกอบครับประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับมันจะมีล็อกอยู่นะครับ มันจะมีแกนมันเอ่อมันจะมีมีเขี้ยวล็อกอยู่อันหนึ่งนะครับแล้วก็อีกรูหนึ่งก็จะเป็นรูสำหรับขันน็อตนะครับแล้วก็ขันน็อตเลย แล้วก็ต่อสายไฟนะครับ สีแดงต่อเข้ากับสีแดงสีดำเออสีขาวต่อเข้ากับสีขาวนะครับแล้วก็ลองเปิด เปิดสวิตช์ส่ายดูนะครับ เปิดเปิดพัดลมก่อนนะครับแล้วก็ลองเปิดสวิตช์ส่ายดู ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับ มอเตอร์ทำงานนะครับ มอเตอร์หมุนนะครับ ก็จะขับเฟืองให้ พัดลมมันส่ายได้นะครับ ต่อสายไฟก็ ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็ เอาบัดกรีนะครับ ใช้ตะกั่วบัดกรีนะครับ ให้มันเพื่อความแข็งแรงนะครับ แล้วก็หุ้มด้วยท่อหด ถ้าไม่มีท่อหดก็ใช้เป็นเทปดำพันสายไฟก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน ก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประกอบ แค่นี้เองนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนใหม่เลย มอเตอร์ตัวนี้มันจะมีเหมือนคล้ายๆมันมีอายุการใช้งานของมันนะครับ ถึงเวลาปุ๊บมันเสียเลยเนี่ย ผมซ่อมมาสองเครื่องแล้ว ตอนนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ส่ายหน้าได้ปกติ ชัดตอนนี้ก็ใช้ได้แล้ว ซ่อมเสร็จแล้ว ก็ใช้งบประมาณไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ สำหรับ มอเตอร์ เอ่อส่ายนะครับ แต่ถ้า <laughs> สั่งซื้อจริงๆจาก Lazada มันถูกกว่านี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ กับการซ่อมพัดลมนะครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยละกัน สำหรับคลิปนี้ ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ